โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับแม่วันนี้ก็พบกับเฮียสองอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่อง เฮียสองสล็อตซิ่งครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Wild Bounty Showdown เช่นเคยนะครับแม่วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าเฮียนี่ครับผมออกมาเที่ยวร้านเหล้านะก็ พอดีมาแวะมาเข้าห้องน้ำก็จัดซะเลยนะครับไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พี่สองกันด้วยวันนี้นะพอดีว่าหาค่าโรงค่าเหล้าซะหน่อยนะครับผมก็จัดทุนน้อยๆตามสูตรของเฮียไป วันนี้มาด้วยทุน30หน่วยขออภัยครับ50 บาทนะ ก็เมื่อกี้ลองไปแล้ว100ก็ไม่รอดนะครับเลยจัดทุนน้อยหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเฮียขออนุญาตเปิด auto ไปก่อนเลยนะครับ10 ครั้งนะครับผม เล่นสูตร131กันไปเพื่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่สองกันด้วยนะ เล่นกันแบบเรียวๆเลยนะครับ ขอเคหน่อยนี่ ไม่ใช่เคนี้ไม่ใช่เคนู้นนะขอเคในนี้ครับผมเดี๋ยวหาว่าเฮียดมเคนะครับไม่ใช่วัยรุ่นดมเคนะโอเคครับผม เฮียติดแต่ 3K สวยงามเปลี่ยนวายมาคอมโบหมวกสวยงามครับดอกนี้ก็เต็มคาราเบลไปเลย แม่อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับพี่น้องครับผม เฮ้ยสดชื่นยามเย็นแบบนี้นะครับ ใครที่อยู่ในกลุ่มอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ โอเคครับผมไปต่อ มา เดี๋ยวขออนุญาตไป bet 3มันต่อเลยนะครับไป10 ครั้งครับผมไป วันนี้ช่วงนี้นี่สูตร131ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะ ไป เอมาสวยช็อตแรกตรงกลางแม่ นิดเดียวไม่งั้นหวานเจี๊ยบไปผม วันนี้ทุน50 บาทนี่กำไรแล้วนะเพื่อนนะ แต่กำไรแค่นี้ไม่ไหวนะครับต้องไปต่อ เฮ้ย scatter ว่าไง มาดิเข้ามาเบรกดิสวยงามครับแม่ต้องให้จิ้มเองไอ้เวน มาไปต่อ อันนี้เล่นแบบเรียวๆเลยนะ ทุน50 บาทนะครับ โอเควิสกี้สวย มา มาดีว่ะ ช็อตนี้มาอีกเปลี่ยนวายมาครับ combo แหมแล้วก็ไม่มา สาวขี่ฟีโน่แดงทำให้ผม เจ็ดแค่เกลือ โอเคเราไปเป็นเบลบาทกันต่อนะเพื่อนนะ30รอบนะครับ ช่วงนี้ใช้สูตร131นะเพื่อนนะ ไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่สองด้วยนะครับ สวยช็อตนี้มา แหมไม่ไหลว่ะ ช่วงเย็นนี้นี่คาร์บอยแตกดีมากนะบอกตรงนะเพื่อนนะ เน้นๆหน่อย โอ้โหไม่แตกนะครับโอเคไม่แตกอย่างนี้เรากลับ bet 3อีกรอบนะครับ10ครั้งไป scatter มาแล้ว scatter ได้อยู่ว่ะไว้เปลี่ยน Y มาขอ A ช่อง2มาก่อน A ช่อง2มาก่อนโอ้ยแล้ว scatter หล่นมาเลยครับเพื่อนๆแม่เอาอีกแล้วครับ4หมุนเมื่อกี้เพิ่งเข้าไปนะไม่จ่ายด้วยครับเพื่อน มา ขอเน้นๆแบบหน่วงๆแบบจุกๆ ช่วงเย็นเพื่อนกินข้าวกันหรือยังครับ โอ้โหแล้วไม่จ่ายอีกแล้วครับ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหดูดิจ่ายบาทเดียวครับผมโอ้ฟรีเกมฟรีเกลือชัดๆครับ สวยไปต่อ โอ้โห แล้วจะปรับ bet ขึ้นยังไงครับแบบนี้ถ้าจะเป็นยังแบบนี้อยู่นะ วิสกี้มา ไปไหลมา โอ้โหเชี่ยวายอยู่ไกลเกิน โอเคช็อตนี้สวย บับก็ให้48บาทแล้วเปลี่ยนวายมาไหลต่อ120 บาทสวยงามพระราม8โอเคครับผมมา แบบนี้400 บาทได้มาแล้วครับตอนนี้เริ่มกำไรทุ่มๆแล้วนะเพื่อนนะกำไรทุ่มๆแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป bet ละบาทกันต่อนะถ้า bet ละบาทเข้านี่เราปรับ bet ขึ้นได้เลยนะครับเพื่อนๆ bet ละบาทเข้านี่บอกเลยว่ามีการปรับ bet ขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้ได้ขอให้โดน มาที่เถอะเอเปิดสวยเปลี่ยน Y มา combo หมวกเจ๋งครับผมสวยงาม มา scatter มา scatter มาแล้วหรือเปล่าดอกนี้ยังไงวัยรุ่นไหลมาโอ้เต็มแผงครับผมดอกนี้แล้วขอ scatter ลงมา scatter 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 เรียบร้อยครับผมอู้4ตัวด้วยเพื่อนเน้นๆครับผม สวยงามพระราม8จริงๆครับ คอนเทนต์นี้บอกเลยว่า ฟรีเกมหรือฟรีเกลือนะ ดู bet บาทนะครับแตกเท่าไหร่ ขอหนักๆหน่วงๆมา A มาสวยเบ็ด Y มา combo นรกมาครับผม A มาสวยครับผม อย่างนี้แหละครับผมมาดิ แล้วตรงกลางไม่มีอะไรเลยครับ ได้มาอีก59 บาทนะครับเริ่มมาเรื่อยๆแล้วทุน50เรา แม่นุ่มๆวันนี้ได้ถอนแน่นอน มาครับผม scatter มาหรือเปล่า อุ๊ยเรียบร้อยนอนโอเคครับฟรีในฟรีครับ ฟรีในฟรีครับผม หวานเจี๊ยบแน่นอนผมแบบนี้บวกไป10 รอบ ลุ้นยาวๆ เดี๋ยวเฮียขออนุญาตปรับ bet ขึ้นเลยนะ เข้าสู่131นะครับ เอ้ย128ว่ะ256ไม่เคยถึงสักที256เนี่ยวันนั้นเล่นกับ น้องเหมียวนี่ถึงอยู่นะวันนั้น โอเคสวย เริ่มมาเรื่อยๆแล้วเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว โอเคเพื่อนเดี๋ยวขออนุญาตปรับ bet ขึ้นเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวครบรอบหมุนนี่เดี๋ยวปรับ bet ขึ้นไปเลยนะครับ โอ้โหแล้วเข้าหรือเปล่าครับพี่เกม เมื่อกี้เพิ่งออกมา เข้าอีกหรือเปล่า โอ้โหโดนหลอกครับผม มา ไหลมา มาต่อครับผม แม่ scatter ลงมาแล้ว ตอนนี้กำไรอยู่ที่800 บาทนะครับขออนุญาตใส่ bet ละ100ไปเลย นะโม พึ่นนะผมไป ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดน scatter มาจะอะไรก็มาเหอะมาเหอะจ่ายมาเปลี่ยน มาสวยผมไปต่อไปต่อไปต่อไหลมา ไอ้เหี้ยเอ้ยเย็ดแหม่หัวดอนี่เปรนี่ จ่ายแบบกักๆนะเพื่อน แต่เฮียมั่นใจว่าน่าจะเข้าสูตรนะครับ โหแล้วหมดก่อนหรือเปล่า ไอ้เชี่ยจะหมด ไอ้เชี่ยมาทีสุดท้ายหรือเปล่า ได้ต่อเปลี่ยนวายมาคอมโบนรกสวยงาม ไหลมาดิ โอ้โห โกเลยครับแบบนี้ใหม่ 7,720 บาทนะครับ เอาเรื่องกูรอดเลยครับผมโอเคเลิกเลยเพื่อนถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมแหมเมื่อกี้ทุน50ได้มา 7,000 นะครับวัด bet 100วัดใจกันไปเลยทีเดียวใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พี่สองกันด้วยวันนี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันอย่าลืมนะครับทุนน้อยๆต้องพี่สองเท่านั้นวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีกันด้วยนะครับ